เป็นคลิปที่เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วก็ต้องอุทานว่าอ๋อหอ แล้วเป็นคลิปที่เห็นแล้วหวาดเสียวแน่นอนเพราะว่ารถบรรทุกคันหนึ่งขนแผ่นปูนมาแบบนี้ครับ
โอ้ ดูครับ มองไกลๆแทบมองไม่เห็นนะไม่ใกล้จริงๆโหเกือบตาย ทำงี้ได้ไงครับหาคนมารับผิดชอบด้วย มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับอันตรายถึงตายเลยนะถ้าขับมาเร็วๆ
นี่เลยครับคุณผู้ชมเป็นคลิปที่หลายคนเห็นและต้องอุทานจริงๆนะ
ค่ะ
ออ่างหอหีบโอ้โห
มองไกลๆแทบมองไม่เห็น
อืม
ขนกันแบบนี้เลยเหรอ
อันตรายมากเลยนะคะแล้วก็ช่วงที่มันล้นออกมาเนี่ยเหลื่อมออกมาก็คือมันกินเลนซ้ายกับขวาเลยอะ
ทำงี้ได้ไงครับ หาคนมารับผิดชอบด้วย มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับอันตรายถึงตายเลยนะ
คือพูดง่ายๆทางด่วนกรุงเทพครับคุณผู้ชมมี2เลนน่ะแต่ไปไม่ได้ทั้งคู่แล้วมันเลยตัวรถบรรทุกออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็ขับอยู่กลางค่ำกลางคืนแบบนี้ใช้ความเร็วไม่ได้สูงด้วยแล้วทางด่วนอย่างที่รู้กันปกติเขาจะใช้ความเร็วเกิดคนเขาขับมาแล้วเขาไม่รู้ชนอัดท้ายเข้าไปได้เต็มๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ โอ้หลายคนอาจจะบอกว่ามันเหมือนเซ็นเซอร์นะจริงๆที่เห็นนี่คือแผ่นปูนนะคะทั้งแผ่นเลยนะ
อ้าว ใช่ไอ้สี่เหลี่ยมๆที่อยู่บนรถบรรทุกเราไม่ได้เซ็นเซอร์ภาพนะไม่ใช่นะนั่นคือแผ่นปูนขนาดใหญ่นะครับแล้วอย่างที่เห็นไม่มีรถนำขบวนไม่มีรถปิดท้ายไม่
ค่ะ ไม่มีไฟท้ายด้วย
ไฟท้ายก็ไม่ค่อยเห็นน่ะแม้แต่ ผ้าสีแดงที่ควรจะผูกเอาไว้ก็ไม่มีนะครับเรื่องนี้ทำให้ชาวเน็ตที่เห็นคลิปต่างวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายว่าอันตรายเหลือเกินชิ้นงานแผ่นปูนใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงขึ้นทางด่วนมาได้ทางเจ้าของคลิปก็ตอบกลับว่านั่นสิครับผมก็เข้าใจคนทำมาหากินนะแต่แบบนี้มันอันตรายเกินไปอาจจะไม่ใช่คันผมก็ได้ถ้าเกิดขับรถมาเร็วๆเนี่ยยังไงยังไงก็ชน
ค่ะ
บางคอมเมนต์เข้าไปบอกด้วยนะครับว่าโอ้เจอแบบนี้บ่อยนะประเทศไทยอยากจะฝากให้พี่ๆตำรวจช่วยกันดูแลด้วยนะครับ